หนังเรื่องอะไร
เฮ้ยทำไมหนังมันโกลาหลจังวะ
ไอ้บ้าหนังก็ต้องมีคุยกันบ้างดิ
หลากอารมณ์อะ
ถอดเสื้อฉันหน่อย
ฮะ
<laughs> ถอดเสื้อฉันหน่อย
แกใช้สันเหรอ
มาถอดเสื้อฉัน
ได้เลยจัก
แต่ใครห่มจีวรเป็นบ้างเนี่ย
ฉันเนี่ย
นะ เฮ้ยผมเป็นเหรอพี่
เอาเป็นดีกูบวชตั้ง4 เดือน
จริงป่ะเอ้ยแต่เรื่องจริงเขาบวช4
เอ
บวชเป็นเลย
เดือนตอนนั้นผมเป็นตลกแทนอยู่
อ
เออนั่นแหละตั้งแต่มึงบวชกูเป็นตลก เนี่ยแล้วก็เป็นแม่งมาถึงทุกวันเนี่ย
เออนะ
เขาเรียกว่าลิเกมากความสามารถ
เออเป็นได้ทุกตัวเฮ้ย
เก่งมากเลย
พี่บวช4 เดือน
4 เดือน
เขาเคร่งไง
เข่งจริงเหรอ
จริงมาตั้งใจเวลาบวช
เก่งมากเลย
มากไหม
โอ้โหหายตื่นมาหน้าตากูไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่หรอก
คอยอยู่อย่างนี้อย่างเดียว
แค่นั้นเคร่งเครียดแล้ว
เก่งมาก
แป๊บนึงหัวหน้าแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม ไปไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มึงจะไปไหนเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย
นา
เดิน
เรียกเขาดูลิเกก่อน
ทำไม
เขาไม่ได้หลับ
ไม่ได้หลับหรอกแต่นั่งเล่นเกมงั้นนะ
เป็นอะไรล่ะลิเกข้างหลังยังเล่นเกมได้เลย
โอ้
เห็นนั่ง
โตป่านนี้แล้วเล่นเกมงูอยู่อีก
นี่ฟังเขานี่เขาเคร่งขนาดไหนแล้วบวชพระอ่ะ
แม่ง สอนแล้วมาคือ แม่งทิ้งของกูไปนู่นเลย
ไม่ได้ถามจริงเก่งว่ะ4 เดือน
ไม่แข่งแล้วตามเรื่อยเปื่อยวะ
ไม่เพราะว่าบวชพระถ้าทำดีมันก็ดีไง
ทำดีก็
ใช่
ทำไม่ดีก็บาป
ดี
แต่ไม่ดีก็บาปแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยมี
น่ากลัว อะไร น่ากลัวเนี่ย
อยากดูอ่ะหนังเรื่องเนี้ย
วันนี้ว่าอะไรวัดโพธิ์ทองบน
วัดโพธิ์ทองบน
มีเรื่องเล่าอยู่
ทำไมอ่ะ
พระวันนี้กินเนน
จริงปะเนี่ย
ขนลุก
จริงไหมเนี่ย
กินเนนจริงพระวันนี้ไปไหน
เฮ้ย
กูจะทิ้งมึงมั้ง
โอ้ยขอโทษลืมด้วยเมื่อกี้ พระ
ทำไมอ่ะ
พาวันได้กินเนน
วันนี้ กินเนนจริง
เขากินคนเหรอ
เป็นปอบ
เนนป๊อก8พระป๊อก9กินเนน
กูยังอยู่เลย
ได้ปะเนี่ย
ได้
อยู่ปะเออแล้วก็เดี๋ยวรอเขาเอาอะไรมานั่งก่อน เร็วเร็วเร็ว
นี่เราเล่นกันเสร็จแล้วก็นอนวัดเลย
เดี๋ยวเผื่อเขาใกล้จะมาแล้วมั้งเนี่ย
เราไม่ต้องกลับบ้านหรอก
เออทำไมอ่ะ
แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องมาเทศมหาชาติอีก เป็นพระเวท
ใครเป็นพระเวท
หัวหน้าพระเวท
อืม
ผมเป็นชูชก เอาลิเกรูปร่างดีๆมาเป็นชูชกได้ไงเนี่ย
พระมันต้อง
เบาๆเดี๋ยวโบทกละลาย
เฮ้ยทำอะไรนะฮะ
พระก็ไม่เห็นองค์นั้นไงล่ะฝุ่นเกาะเต็มเลย
นี่
เหรอ
อืม
วานถามก็ดีเขาจะชุบพระแดกเหรอ
แล้วเมื่อวานไอ้กระป๋องนี่ แป้งเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันกินได้ปะวะ
กิน
เมื่อคืนมึงกินไปแล้ว
เย็นยันบ้าน
เก่ายังเก่ายัง
ไอยอเขาดีเนาะเขาปะยันลิ้นเลย
ดีนี่เผื่อลิ้นมันรั่ว
อืม
ไม่มี
นี่ไปโบไงนะฮะ
ทำไมล่ะ
ขึ้นทำหน้าดีๆสิไหนยิ้มดิ
ยิ้มแล้ว
หลับตาและยักคิ้วเนี่ยลืมตาเลยนะ
ก็พอฉีดหน้ามาขึ้นลงลิเกปุ๊บไอ้บิ๊กเขาทักเลยให้กำลังใจน้อง
ว่า
ว่า
แหมกิยูน่ะหน้าตึงเป็นต้นตีนเลย
หน้าตึงเป็นพระเอกหนังจีน
หมด
อะไรเนี่ยจะปล่อยก็สวยเลย
ไม่ใช่ เกศพระไง
ฮะ
เกศพระ
เกศพระ
อืม อันนี้
ทำไมใหญ่จัง
เฮ้ย นี่ยังเล็กอันนี้แค่พระลูกวัดนะเนี่ย
ลูกวัดเหรอ
ใช่
นี่ถ้าเจ้าวาดไม่ทะลุหลังคาเลยเหรอ
เออน่ะเอาแค่พระลูกวัดพอ
เอ๊ะ เกตแน่นะ
อืม
มันเหมือนอะไรนะ
เห็นไหม
นะมันมีสโลแกนอะไรไหมเนี่ย
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอด
แกเอาไม่ออก
มันไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเอาเชือกก่อน
เป็นพระก็คือพระ พระลิเก
เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดไว้ด้วยเพราะว่าจะได้เหมือนพระพุทธรูปองค์นั้นนะ
อาลิเก
เอากันไว้กันขโมยกันขโมยล่ามไว้กันขโมย
ไม่เนี่ยเขาเรียก เกศพระนี่แหละถูกแล้ว
เกตพระ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตอไงเกศไม่หมด
เกตคือที่อยู่เหนือเศียรเขาอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นเกต
เป็นคนหัวแหลมไงฉลาด
บวชพระนี่เข่งไหม
อะไรนะ
เข่งครับ
เข่งมาก
เฮ้ยบวชพระนี่เข่งเหรอ
ช่างมันเถอะ
อยากรู้จริงๆ
ไม่เอานอยแล้วนอยเลยแม่งหวนคืนกลับ อย่าให้คุณนึกได้เดี๋ยวนอยเพิ่ม
กูอยากรู้ว่ามึงปฏิบัติยังไงกูอยากรู้
ปฏิบัติเนี่ยเดินจงกรม
เออแล้วสรุปแล้วเข่งไหมตอนบวช
เข่ง
เข่ง
เข่งขึม
เอาพระเอาเชือกล่ามไว้ อย่าลืมนะให้เขาถวายนะให้เรียบร้อยก่อนอย่าให้เขาจับได้นะว่าเราปลอมอ่ะ
ครับ
เออ เดี๋ยวเขาตกใจหมด มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอาเชือกมาเนี่ย เฮ้ยมีคนมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วนิ่งๆนะ
เอาแล้วมึงล่ะ
รู้เปล่า
เร็ว
เอออยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
กันพระหนีเที่ยว
มาเคลียร์ที่เคลียร์ทางให้องค์หญิงก่อน
เชนิสา
ฮะ
เชนิสาเธอเข้าไปดูข้างในก่อน อีลาวดีจะรออยู่ข้างนอก
โอ้โห นางโจ๊กชื่ออย่างนี้นางเอกชื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มึงนี่เชนิสารีบเข้าไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวองค์หญิงมา
จ้า แต่ละแม่อะไรนะมึงอ่ะ
อิระวดี
อีละว่าดี
รูปร่างเขาน่าชื่อสมยศเนาะ
เออ ชื่อขุนอาจเถอะ
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยฝุ่นฝนอยากได้เต็มไปหมดเลยอ่ะตายแล้วถ้าเกิดว่าองค์หญิงมาอย่างนี้ต้องแพ้ฝุ่นแน่ๆเลย
อะไร ว้ายมันไง ก็ใช่สิ
ไม่ได้ไม่ได้ หาไม้กวาดที่มีพงมีผ้าอะไรไหมเนี่ยทำความสะอาดให้องค์หญิงก่อน
แล้วทำไมไม่เตรียมมา
อ้าวนี่เตรียมมาก็จะหาได้ยังไงล่ะก็ไม่ได้เตรียมมาแล้วสิดูแถวนี้มีหรือเปล่า
แถวนี้ก็ไม่มีเนี่ย
ทำไงดีวะเนี่ย จัดที่ทางให้องค์หญิงด้วยดูทำไงดี สะอาดยังเรียบร้อยไหม
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะชนะ
เสียงอะไรอ่ะ
อย่าพูดดิ
เสียงลมมันพัด
เรียบร้อยแล้วจะทำอะไรก็ทำนี่ทำอะไรเนี่ย
เราจะมาแก้บนก่อน
โอ้ ยได้โอกาสมาแก้บนพอดี
ใช่นี่รอเราอยู่ข้างนอกนะรอดูองค์หญิงด้วยนะเชนนิสา
ได้
เดี๋ยว อีแล้ววดีจะขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้โห เชนนิสา
ทำไม
หมดไงมึงปากกวาดแล้วไงอยากได้ฝุ่นยังเกาะกังอยู่เลย
เขาเรียกเขาว่าคร่าวๆไหมคร่าวๆไปก่อน
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
เนี่ยอยากได้เนี่ย
แม่
เอ้ยกูรู้แล้วหนังฉายเรื่องอะไร
คนเนี้ยบซะด้วยคนเนี้ย
ฮะ
เนี่ยหนังฉายเรื่องอะไรรู้แล้ว
เรื่องอะไร
แรงวัดสะเกตเป็ดวัดสุทัศน์
รู้ได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ป่ายมึงไม่เห็นไงเนี่ยขาเป็ดห้อยอยู่เนี่ย
อยากได้เยอะไปหมดเลยฝุ่นเต็มไปหมดเลยอุ๊ย อุ
บางคนรักสะอาดไม่ได้เลยอ่ะ
๊ ย โอ้โห ใจหายเลยเห็นเกต หลวงพี่เจ้าค่ะ สอนแล้วมาคึก
จะเอาหลวงพี่ทำผัว
เฮ้ย หามีดมาตัดเกตออก
โอ๊ยตายแล้ว วันนี้ลืมไปวันพระ อยากจะนิมนต์เกตไปเหลือเกินจะอยากจะไปนั่งกรรมฐานซะหน่อย นั่งวิปัสสนาเดี๋ยวเช็ดก่อนนะ
นิมนต์ตะเกตได้เหรอ ว่านะ
โอ๊ยอยากย้ายเยอะเลยอ่ะ
เขาเป็นคนรักสะอาดนะคนเนี้ย
นี่ติดป้ายหน้าวัดอย่าให้อีเหี้ยนี่เข้าวัด
ไม่ได้ไม่ใช่วัดเรา
โอ๊ย
โอเค
สะอาดแล้ว
บอก
นี่เธอต้องดูการ
รู้แล้วค่ะ
ว้าย
แล้ว
ว้าย โอ๊ยตายแล้วอิทธิฤทธิ์เหลือล้ำ
ทำไม อุ้ยตายแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก
น่าเลื่อมใสศักดิ์สิทธิ์จริงๆยังไม่ได้ถวายเลย
เห็นกับตา
เหมือนจะหิว
แม่งเป็นฤาษีไปแล้ว
ขออนุญาตนะเจ้าคะยังไม่ได้ถวายขอคืน ถวาย เดี๋ยวจุดเทียนก่อน
ไม่แดกของมึงแล้ว
เขาพูดว่าอะไรวะนะคะน้อง
จุดเทียนแล้วเพราะเทียนเก่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้จะเอาวางไว้ตรงไหนดีนะ ใครไปใครมาจะได้เห็นชัดๆโอ๊ย โอ๊ย ข้าวเช้าไม่ได้กินมา
ทำไมล่ะ
เหมือนวู
โอ้ยถือได้ดีถือได้ดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะละ โอ๊ยโอ๊ย
ก็บอกว่าให้กินข้าวมา
โอ๊ยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ๊ยเอาไว้ตรงนี้
สะดุดอะไรเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้โอ๊ยถวายน้ำ โอ๊ย เราเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะวูบอีกแล้ว
เป็นอะไร โธ่เอ้ย ไปหาหมอไหม
เฮ้ย
ฮะ
เหมือนพระพุทธรูป จะโกรธกูยังไงก็ไม่รู้
จริงหรือเปล่าศักดิ์สิทธิ์สิศักดิ์สิทธิ์
เรียบร้อยถวายเรียบร้อยต่อไปคือการแก้บน
แก้บน
ฉันจะยิงปืน9 นัด หลวงพ่อนี่ชอบ
ชอบปืนเหรอจะได้เสียงดังๆเนาะ
นิ่งๆนิ่งๆ
มันห่วงของอะนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
เปลี่ยนปางได้อีกนะหลายปางมาก
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
กูยังไม่ได้กด
ผมยังไม่ได้ยิง
เขาเรียกยิงหรือกดวะ เฮ้ย นั่งนิ่งๆมึงจะขยับเขยื้อนทำไม
มึงลองมาเป็นกูดิ มึงลองมาเป็นกูดู
กูเป็นผู้หญิง มึงเป็นผู้ชายมึงก็ต้องทำให้จริงจังหน่อย
ได้ นี่พ่อเป็น007ป่ะกูถามจริง ยิงขนาดเนี้ย กูไปทำอะไรให้พวกมึงเนี่ย
กูมาแก้บน
หายแล้วบนเยอะด้วย
ยังไม่ครบ9 นัดถ้าของเข้าตัวว่าไง
โอ้ของไหนก็ไม่กล้าเข้ามึงหรอก พอจะเข้าก็ติดจมูกมึงอะ
อุ้ยตายแล้วเธอ มาช่วยฉันหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย
ฉันจะจุดแสงสว่างให้กับตัวเองเพราะชีวิตเนี่ยมันมืดมนซะเหลือเกิน โอ้ย เธอ
ว่า
มันกดยังไงวะ
โอ๊ยทำไม่เป็นเหมือนกันเธอ
หลวงพ่อเจ้าคะถ้ามีอิทธิฤทธิ์จริงช่วยลูกช้างหน่อยเจ้าค่ะ กดยังไง ใจกูไม่ดีเลย กูเห็นไอ้อั๋นแล้ว กูยอมเลยอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำเธอ
ฮะ ไฟลุกตัวเธออะ
เดี๋ยว เธอ ไอ้จุดไฟเราไม่ขอเล่น